ครับคลิปนี้เรามาเยี่ยมมาเยียนน้องๆ และหลานของ นักศึกษาวิทยาลัยเทคนิค สัตหีบ รุ่นพี่รุ่นเก่ากึกโบราณกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชลบุรีนะครับรุ่นปัจจุบัน รุ่นปัจจุบันถามไอ้หนุ่มรุ่นนี้เท่าไหร่แล้วลูก ไม่รู้ครับ
รุ่นหกสิบครับรุ่นผม
รุ่นหกสิบเนาะ ลุงสีส้มมารุ่นที่เท่าไหร่ครับ
แรกนะครับ
รุ่นสิบสี่รุ่นสิบสี่จริงเหรอพี่
ครับ
หนุ่มครับกำลังซ่อมอะไรอยู่เนี่ย
ซ่อมครับ
พัดลมนะครับ
อาการจากตอนแรก ไม่หมุน ตอนนี้เราก็เปลี่ยนแกนเปลี่ยนบูชไปแล้ว
เห็นแกเป็นบูธไปแล้วนะครับ
จะได้ครับครับ
ทำให้มันหมุนได้ใช้งานได้
บูชไปหนึ่งตัว
นี่นักศึกษาวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชลบุรีนะครับ
เปลี่ยน cap cap capacitor
เด็กเกษตรก็เรียนรู้เรื่องช่างได้เหมือนกัน เป็นหนึ่งในสาขาเป็นหนึ่งในคณะที่นักศึกษาต้องเรียนรู้รวมทั้งอิเล็กทรอนิกส์ด้วย
ตัวนี้ตัวนี้มัน
ก็มาออก Fix IT Center นะครับที่นี่วัดห้วยใหญ่ บางละมุงชลบุรี วันนี้วันที่ยี่สิบสามสิงหานะฮะนี่ผลงาน มีทั้งช่างยนต์ ช่างไฟฟ้าช่างยนต์ก็จะซ่อม เครื่องตัดหญ้า หลากหลายนะครับ นะฮะกลุ่มของเครื่องตัดหญ้า เดี๋ยวเราจะไปดูอีกแผนกหนึ่ง เห็ดก็ไปแล้วพืชก็ไปแล้วนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้าย วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ สองหนุ่มน้อยนุ่นมาจาก เทคนิคสัตหีบ ต้นโบราณมาช่วยงานกัน นี่รุ่นสิบสี่นะพี่เนาะ ผมรุ่นสิบแปดห่างกันสี่รุ่น อ้าวเด็กๆน้ำมาแล้วลูกเด็กๆน้ำที่ สั่ง ข้าวเหรอ อันนี้ก็เป็นกลุ่ม ประมง นะครับประมงวันนี้ เราดูกันว่าประมงเขามีอะไรกันบ้างเอ่ย เนื่องจากกำลังพักเที่ยงเนาะคนก็น้อยลง ได้เวลาพัก เบื้องหน้านี่อาจารย์หนูไกลเนาะ อาจารย์หนูไกลนะครับ คุมน้องๆมาเองเลยเนาะ <laughs> วันนี้อาจารย์เอาเด็กๆนักศึกษามาทำอะไรกันบ้างครับเนี่ย
อ๋อมาอบรมเรื่องปลากัดครับ
ปลากัดนะครับ
ครับผมครับ
เออเออทำไมถึงอาจารย์คิดว่าเอาปลากัดออกมาในในการ
ปลากัด
Fix IT Center ครั้งนี้ครับ
อ๋อช่วงนี้ก็เห็นเขากำลังนิยมเลี้ยงปลากัดกันแล้วก็เป็นปลาประจำชาติด้วยก็เลยน่าจะมีคนสนใจเยอะแต่ก็มีคนสนใจเยอะครับมา
ครับ ครับ คือคือเศรษฐกิจขณะนี้เราออกไปทำงานนอกบ้านไม่ได้ work at home
ครับ
เล็กๆน้อยๆ
ครับ
เพื่อเป็นอาชีพเสริมรายได้
ใช่ครับก็ใช้พื้นเวลาว่างนิดๆหน่อยๆใช้พื้นที่ไม่เยอะอะไรอย่างนี้ก็ทำได้
ครับแล้วก็เป็นเป็นสัตว์ที่ไม่ยากอะเนาะ
ครับครับ
เออปลากัดเป็นสัตว์น้ำประจำชาติไทยนะครับ
ครับผม
พวกผมทำกันมา ช่วยกันมาดันกันมาตอนนี้ปลากัดส่งได้ทางไปรษณีย์ไทย
อ๋อ
ไปได้ทุกที่นะครับการซื้อขายไม่ยากเหมือนเมื่อก่อน
อืมครับ
ถ้าเรื่องปลากัดนะถ้าจะส่งสมมติว่าวันนี้จากห้วยใหญ่จะไปสุราษฎร์ธานีไปไปรษณีย์ไทยเลยครับเราไปทำ เอ็ม โอ ยู กันไว้แล้ว
ครับ
เมื่อเมื่อสองปีที่ผ่านมานะฮะอาจารย์ก็ฝากเป็นข้อมูลไว้ด้วยนะครับ ปลากัดมีอะไรบ้างเราไปดูกันนะครับ
อ้าวเร็วอธิบาย ให้ไอ้ไม่บอกอ่า
มีลายธงชาติไหมไตรลง
มีอะไรใคร อธิบายแนะนำเพิ่มเติม อ่าอธิบายลุงก็ได้เอามา เจก็ได้ใครก็ได้อ่า เอาปลามาเท่าไหร่คนมาเยอะไหมอะไรแบบนี้วันนี้ก็เทียบ
พอดีช่วงนี้กำลังพักเที่ยงกันเนาะน้องๆนักศึกษาเรา อันนี้มันรุ่นหลานรุ่นเหลนเราทั้งนั้นเลยเนี่ย รุ่นที่เท่าไหร่ลูก
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่
ห้าสามค่ะ
ห้าสามห้าสี่ ผมรุ่นสิบแปด หลักสูตรสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่รุ่นสิบแปดเก่ากึกเนาะ เป็นไงสนุกสนานไหมลูกออกมา Fix It
สนุกค่ะ
โอ้สนุกมาก
ได้อะไรกันบ้างเอ่ย
ได้สอง
ได้ได้ให้ความรู้เอาความรู้ที่เราเรียนมาไปให้ชาวบ้าน
ชาวบ้าน เราเรียนรู้ด้วยงานการฝึกหัด
เราปฏิบัติเพื่อหวังทางศึกษา
เราปฏิบัติ
หาเลี้ยงชีพเพื่อชีวิตพัฒนาใช้วิชาเพื่อบริการงานสังคม
เราทำได้ ตรงทุกประการไหม
ทุกทุกประการค่ะ
เพราะวันนี้เราใช้วิชาความรู้ที่ร่ำเรียนมาเพื่อบริการงานสังคมอ่ะอันนี้ก็คือหัวใจหลักของเราเนาะมันเป็นคติพจน์ประจำใจของอกททุกคน นักศึกษาเกษตร เนาะ ใช้วิชาเพื่อบริการงานสังคมคือแล้วนอกจากเลี้ยงชีพแล้วเพื่อ ตัวความรู้ที่มีอยู่ ให้เกิดประโยชน์ต่อสาธารณชนด้วยนะครับบังเอิญผมเป็นปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน เนาะเราใช้วิชาเพื่อบริการงานสังคมทักษะความรู้ที่มีอยู่เอามาต่อยอดเพื่อส่วนรวมให้ได้ และเราก็จะเป็นคนที่ดี มีคุณภาพ เออไม่ได้ใช้งบประมาณของแผ่นดินไปร่ำเรียนแล้วไม่เกิดประโยชน์เลย นะครับ ขอบคุณมากลูกขอบคุณมาก ดีใจดีใจที่เห็นน้องๆหลานมา บริการประชาชนนะฮะอันนี้เป็นเรื่องของปลากัด Fix IT Center วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับครูคณะครูอาจารย์ น้องๆและหลานวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชลบุรีนะครับ เก่งลูกสุดยอด